Audio Jungle.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่วง Coffee Time with Bread นะครับ กับผมครูศาสนาวุฒิไกร ดวงสว่างครับ สำหรับวันนี้ครับข้าพเจ้าอยากชี้ชวนให้ท่านฟังเรื่องราวหนึ่งด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเรื่องราวนี้จะมีข้อคิดอะไรบ้างนะครับ ชายชราคนหนึ่งครับ เคยเป็นหัวหน้างานครับที่มีรายได้ดี เขาเป็นคนจิตใจดีครับ คอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ไม่ว่าที่จะให้นะครับคนอื่นยืมตังค์หรือเมื่อมีคนประสบความเดือดร้อนนะครับ เขาก็ให้นะครับที่จะความช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับชราคนนี้ครับมีลูกอยู่ทั้งหมด 5 คนครับ ที่เมื่อลูกเติบโตแล้วมีครอบครัวแล้วก็ต่างแยกย้ายกันไปอยู่บ้านใครบ้านมันนะครับ เมื่อชายชราคนนี้ครับ เกษียณนะครับ ออกจากงานมาท่านก็ไม่มีที่อยู่ครับ เพราะว่า เนื่องจากไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ ก็เลยระหกระเหินนะครับ ไปอยู่กับลูกนะครับที่ของตนเองใช่ไหมครับ แต่ว่าลูกๆทั้ง 5 คนครับ ต่างไม่มีใครอยากเอาพ่อคนนี้ไปอยู่ด้วยครับ วันจันทร์ท่านก็ไปอยู่กับลูกชายคนหนึ่งอังคารก็ไปอยู่กับลูกสาวอีกคนนึงเป็นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆวนเวียนไปเรื่อยๆ ก็คือทุกวันก็ต้องย้ายไปย้ายไปย้ายไป ไม่มีครอบครัวไหน ลูกคนไหนต้อนรับท่านเลยนะครับ อยู่มาวันหนึ่งครับชายชราคนนี้ตัดสินใจนะครับ บอกลูกๆทุกคนว่า ลูกๆ เดี๋ยวพ่อนะจะไป ทำงานนะครับ กับขุดเหมืองทองกับเพื่อนนะครับ พอดีเพื่อนเป็นเศรษฐีเหมืองทองนะครับ ก็ ขอออกจากบ้านไป 2 ปีนะครับ เดี๋ยวจะกลับมานะครับ ก็ได้ออกจากบ้านไป 2 ปีครับ ไปทำงานอยู่กับบอกกับลูกว่าจะไปทำงานอยู่กับเพื่อนที่เป็นเหมืองทอง 2 ปีผ่านไปครับ คุณพ่อกลับมาครับ กลับมาพร้อมกับ หีบเหล็กใบใหญ่นะครับ ท่านก็ลากหีบเหล็กมา ลูกก็ถามว่าพ่อครับนี่คือหีบอะไรนะพ่อก็บอกว่านี่คือหีบทองทั้งหมดค่าจ้างทั้งหมดของตลอด2 ปีนี้ของพ่ออยู่ในหีบนี้ หีบหนักมากครับ ลูกก็ตาวาวแล้วแบบว่าพ่อครับเชิญมาอยู่กับบ้านผมเลยเดี๋ยวผมจะดูแลพ่อเอง ขณะที่เดียวกันลูกๆคนอื่นอีก 4 คนที่เหลือก็ได้รับทราบข่าวเหมือนกันนะครับ ก็พยายามจะแย่งตัวคุณพ่อคนนี้นะครับ ไปอยู่ที่บ้านด้วย เพราะว่าปรารถนาอยากจะได้ทองในหีบนั่นเองนะครับ ไม่ว่าชายชราคนนี้หรือพ่อคนนี้นะครับ จะไปอยู่บ้านหลังไหนนะครับ บรรดาลูกหลานก็ take care ดูแลเอาใจใส่อย่างดีเป็นที่สุด เพื่อที่คิดว่าเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทองหีบนี้เนี่ย จะตกเป็นของครอบครัวของตนเอง อีก7ปีต่อมาครับชายชราคนนี้เสียชีวิตลงครับ ลูกทั้ง5คนก็มารวมกัน แล้วก็ เปิดหีบดูนะครับ เพื่อจะได้แบ่งทองของคุณพ่อนะครับ ปรากฏว่า ในหีบครับเต็มไปด้วยหิน และมีกระดาษใบหนึ่งเขียนไว้ว่า ถึงลูกๆที่รักทุกคนก่อนอื่น พ่อต้องขอขอบคุณก้อนหินทุกก้อนในหีบเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูชีวิตของพ่อมาจนถึงวาระสุดท้าย พ่อขอให้ลูกแบ่งก้อนหินในถังเหล็กนี้ไปคนละเท่าๆกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าพวกเจ้าควรจะเก็บออมเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อเวลาที่พวกเจ้าแก่ตัวลงจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชอย่างที่พ่อเป็นมา เรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างครับในวันนี้ หลายครั้งครับ มันน่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจที่เราจะถามว่าเราเคยรักใครหนึ่งสักคนหนึ่งจริงๆไหม เรารักคนที่มีพระคุณหรือคุณพ่อคุณแม่ของเราอย่างจริงใจหรือไม่ เราให้อะไรแก่คนเหล่านั้นบ้าง เราให้ด้วยท่าทีอย่างไร เราให้ด้วยความจริงใจหรือหวังสิ่งตอบแทน ให้คริสต์มาสนี้ดีไหมครับ ที่เราเองจะกลับมาสนใจคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวของเราที่จะให้กันด้วยอย่างใจจริง ให้กันด้วยความรัก และปรารถนาให้จะเห็นท่านมีความสุข ขอให้คริสต์มาสนี้เป็นช่วงเวลาที่สุขสันต์ของครอบครัว เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวจะมีความสุข และมีการให้เกิดขึ้นภายในครอบครัวโดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ